Wrestling Empire เป็นเกมที่ผู้ชมขอมาเยอะมาก และที่สำคัญเล่นฟรีด้วย ช่วงโควิดอย่างนี้ครับ เล่นฟรี และผู้ชมขอมาขนาดนี้ แฟนมวยปล้ำก็ต้องจัดให้หน่อยแล้ว เกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ในมือถือทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ เป็นเกมจากค่าย MDickie ที่โด่งดังเรื่องเกมมวยปล้ำบนมือถือและในคอม กับยอดดาวน์โหลดถึง 50 ล้านเลยนะ เกมนี้จะอยู่ในตระกูล Wrestling Empire ไม่มีตัว E นะครับ และเป็นภาคต่อของ Wrestling Revolution ฉบับ 3 มิติที่ทำในรูปแบบมือถือเช่นกัน ตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจาก 2 เกมคือ Fire Pro Wrestling ที่จะเป็นการรวมเหล่านักมวยปล้ำจากทั่วโลกไว้ด้วยกัน มีเกือบทุกยุคทุกสมัยครับ ตั้งแต่โรมันเรน โอคาดะ โอเมก้า ยันเคน สโตนโคสมัยมีผม และมีทุกระดับตั้งแต่จอมโหดอย่างบล็อกเลสเนอร์ ยันจอมกินแหลกอย่างบาสเตียนบูเกอร์ ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่มีทางมาอยู่ในเกมได้เลยครับ เป็นผู้ที่มีท่าไม้ตายสุดแสนจะทรมานใจ ใครอยากรู้ไปดูได้ในคลิปนี้ครับ แต่ก็ไม่ได้ก๊อปนักมวยปล้ำมาทางดุนนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนสีเสื้อ เปลี่ยนโลโก้ เปลี่ยนหน้าตาทรงผมเพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ และเปลี่ยนชื่อตัวละครทุกตัวครับ แต่จะมีการเล่นคำให้จำกันง่ายๆ ตั้งแต่ใช้คำพ้องเสียงเช่น Triple H เป็น Ripple S Chris Benoit เป็น Chris Benoit Brock Lesnar เป็น Jock Laser หรืออาจจะเปลี่ยนคำบางคำเช่น Jericho เป็น J เว้นวรรคเอลิโกซินคาร่าเป็นมาร์คคาร่าโอ้โห ขอบตาดำก็มา หรือจะเอาลักษณะเด่นมาเป็นชื่อตั้งแต่โคโค่บีแวร์เป็นเบิร์ดบอยสติงจากอีกาเป็นโวเชอร์อีแลงหรืออับดุลลาเดอะบูชเชอร์ที่ชอบใช้ส้อมจิ้มคู่ต่อสู้นะครับ ก็ใช้คำว่าส้อมที่อ่านว่า fork ชื่อเต็มก็อ่านเอาเองนะครับ หรือบางทีก็ใช้คำตรงข้ามครับ จากโรมันก็กลายเป็นโทรจันนิยายกรีกไป เพอร์รี่แซเทิร์นดาวเสาร์ก็เป็นดาวยูเรนัส โอเมก้าก็เป็นอัลฟาหรือเท็ดดี้ลองก็เป็นจอร์แดนช็อตคือแค่นั่งอ่านชื่อเล่นๆนี่ก็เพลินแล้วนะครับ แบบคิดได้ยังไงอะแต่ละอัน และยังปลดล็อกไม่หมดนะครับ ต้องเล่นไปเรื่อยๆประมาณ 300 กว่าตัวเลยอะ CM Punk เคิร์ดอะไรอย่างนี้ก็มี แล้วก็มีตัวละครสมมุตินะครับ ที่จะเอาไว้เล่นในโหมดหลักของเกม คือโหมดอาชีพ โดยให้เลือกมา 1 ตัวนะครับ ไม่สามารถสร้างใหม่เองได้ ให้ไปแก้ชื่อเพศหน้าตาท่าปล้ำได้ตามสบายใจเลย โดยตัวเราจะเริ่มจากค่ายฝึกหัด แล้วก็สร้างชื่อจนโด่งดัง และมีสมาคมที่ใหญ่กว่าซื้อตัวไป สมาคมก็มีให้เกือบ 10 สมาคมเลยครับ เป็นสมาคมสมมุติ มีตั้งแต่สมาคมญี่ปุ่น เม็กซิกัน สมาคม hardcore หรือแม้แต่สาย MMA ก็มี ก็อยู่ที่เราแล้วครับว่าจะไปทางไหนดี และไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วจะอยู่สมาคมนี้ได้ยาวๆ ตัวเรามีสิทธิ์โดนไล่ออกเหมือนกันครับ ถ้าทำผลงานไม่ดี หรือโปรโมเตอร์ไม่พอใจ เช่น ตอบคำถามไม่ถูกใจ และบางทีค่ายก็จับเราไปเปลี่ยนท่าปล้ำเปลี่ยนเครื่องแต่งกายด้วย ซึ่งบางทีก็ปฏิเสธไม่ได้ หรือถ้าปฏิเสธบ่อย ก็ถูกไล่ออกไปอยู่ค่ายฝึกหัดเหมือนเดิมก็มีครับ เหมือนกับในชีวิตจริงเลยครับ ที่ทำตามแบบไม่ถูกใจอ่ะก็โดนไล่ออกไป แต่ก็ไม่สมจริงถึงขนาดแบบเฮ้ยฉันเกลียดฉันไล่แกออกไปแล้วแกห้ามกลับมาสมาคมนี้อีกเลย ตัวเกมจะมีค่าพลังกำหนดนะครับ ซึ่งถ้าพลังเหลือน้อย และไม่ได้พักฟื้นการปล้ำครั้งต่อไป พลังก็จะเหลือน้อยตามครับ หรืออาจจะมีป่วยจนปล้ำไม่ได้ก็มีทำให้รายได้เราหายไปครับ ซึ่งเงินสามารถนำมาซื้อเครื่องแต่งกายใหม่จ้างผู้จัดการ หรือแม้แต่ติดสินบนกรรมการบนเวทีได้ อันนี้ก็ไม่ดีนะครับ อย่าไปทำในชีวิตจริงล่ะ ใช้ความสามารถตัวเองสนุกกว่าเยอะเลย แต่ผมเล่นได้ไม่นานนะ ซึ่งขนาดไม่นานเนี่ยยังมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ถือว่าทำออกมาเหลือเชื่อมากๆเลยนะครับ และค่าพลังของคู่ต่อสู้ก็มีผลกระทบหมดเลยนะครับ เช่นถ้าเขาแพ้เราง่ายไป ค่าความดังเขาก็ลด แล้วก็ถูกไล่ออกหรือโดนย้ายค่ายไปก็มีเหมือนกัน แถมบางแมตช์ก็มีผลกระทบ เช่น เดิมพันเส้นผม ถ้าเอาชนะไปเขาก็โดนโกนหัวไปทันที พอเล่นไปเรื่อยๆก็จะมีปลดล็อกตัวละครมากขึ้นจนถึง 300 กว่าตัวที่บอกไว้ และแมตช์การปล้ำก็มีให้ค่อนข้างเยอะเลย แถมบทพูดก็ดูตลกทำให้เล่นได้เพลินๆ มาดูระบบการเล่นกัน อย่างที่บอกครับข้างต้นเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Fire Pro Wrestling ในเรื่องของตัวละครหลากหลาย ส่วนอีกเกมที่ได้มาเต็มๆคือ WWF No Mercy เกมสุดมันที่เคยรีวิวกันไปแล้ว ระบบการเล่นคล้ายกันมากครับ คือเล่นง่ายแยกปุ่มทุ่มโจมตีวิ่งไว้หมดแล้ว ถ้าเล่นไม่เป็นก็มีโหมดสอนตั้งแต่เริ่ม พูดถึงกราฟิก ผู้สร้างประกาศเลยว่าไม่สนใจกราฟิก แต่จะเน้นระบบการเล่นเป็นหลักทำให้ออกท่าง่าย และระบบแก้ท่าที่สามารถแก้ท่าได้ตลอดเวลาก็ทำออกมาได้ดีครับ ที่เด็ดที่ผมชอบคือเสียงเอฟเฟกต์เวลาโจมตีทำออกมาได้สะใจมาก มาดูข้อเสียกันครับ จริงๆผมเคยเล่นตั้งแต่ Wrestling Revolution สมัย 2 มิติแล้วนะ แล้วก็ยังเห็นอยู่คือตัว AI เดินสเปะสปะไปหมด เดี๋ยวก็ออกนอกเวทีไปหยิบอาวุธแล้วก็โยนทิ้งกลับขึ้นมาใหม่ ไม่แน่ใจเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้หรือเปล่า แบบอาจจะกวนประสาทเรา แต่กรรมการเอากับเขาด้วยครับ อยู่ดีๆก็ไปหยิบอาวุธปีนขึ้นเชือกเดินลงเวทีไปบ้าง และภาพ3มิติบางทีก็เป็นอุปสรรคแก่เราครับ เช่นเวลาลงเวทีมุมกล้องก็ทำให้มองตัวเราไม่เห็น และบางทีตัวละครเราอยู่ดีๆหกล้มไปเองก็มี หรือเวลาอยู่นอกเวทีกรรมการก็นับเลขไม่ตรงกับอีกคนครับ แทนที่คนหนึ่งจะขึ้นเวทีมา และลงเวทีเริ่มนับใหม่ แต่กลับนับแค่คนที่ขึ้นเวทีไปเท่านั้น อีกคนก็นอนไปครับ เสียเปรียบไปเรื่อยๆทำให้เป็นช่องโหว่ในการเอาชนะง่ายขึ้นครับ แบบเราโยนอีกคนไปที่การคนดูอย่างเงี้ยให้เขาขึ้นเวทีไม่ได้ แค่นี้ก็ชนะแล้ว เพราะว่าการปล้ำบนเวทีขนาดพลังหมดแล้วนะ ใส่ท่าไม้ตายก็แล้ว จับล็อกก็แล้ว ไม่ยอมแพ้ครับ บางคนปล้ำกันเกือบหมดเวลาก็มี ให้คะแนนดีกว่า 7.8 ครับ คือต้องบอกก่อนเลยว่าถึงแม้จะเล่นฟรี แต่ก็มีข้อจำกัด ซึ่งถ้าเสียเงินปีละ 150 ปีละนะครับ เราสามารถควบคุมปรับแต่งแก้ชื่อ แก้หน้าตาได้ทุกตัวละคร คราวนี้เราสามารถสร้างอาณาจักรมวยปล้ำให้มาเป็นของจริง อยู่ในมือถือเราเองได้แล้ว แต่ถ้าไม่เสียเงินก็สามารถเล่นได้ครับ อาจจะมีโฆษณาขึ้นมาดูบ้าง แต่รู้สึกว่าเราไม่สามารถไปแก้ไขตัวละครอื่นได้เลย นอกจากตัวเราเอง หรือแม้แต่จะเล่นโหมด Exhibition ซึ่งเกมนี้นอกจากในมือถือยังมีใน Switch ด้วย และอาจจะมีในคอมนะครับในอนาคต ซึ่งใน Switch เห็นว่าสามารถปรับแต่งสร้างเวทีได้ แถมมีเวทีรูปแบบใหม่ที่เป็นเวทีหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับป้องกันโควิดน่าจะเป็นเกมแรกเลยนะที่เอามา แต่ในมือถือไม่แน่ใจว่าถ้าสมัครตัวเต็มทำได้อย่างนี้หมดเลยหรือเปล่า ถ้าซื้อในสวิตต้องเสียเงินครับ แต่ซื้อทีเดียวจบเลยประมาณเกือบ600 บาท ราคาเต็มนะครับอันนี้ แต่ผมไม่ได้ซื้อมาทั้งมือถือและเกมคอมก็ต้องขออภัย เพราะว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวครับ อย่างแรกผมไม่ถนัดเล่นเกมต่อสู้บนมือถือ คือชอบเล่นพวกจิ้มจิ้มกดกดมากกว่า แต่อันนี้ไม่ได้เอามาคิดคะแนนนะครับ และอย่างที่บอกครับคือเหตุผลส่วนตัว ถ้าใครติดตามช่องผมทุกคลิปอ่ะ ผมจะบอกเลยว่ามือถือเครื่องแรกที่ผมซื้อคือ N-Gage ซึ่งมันจะแยกปุ่มกดเล่นมาอยู่แล้ว หลังจากนั้นก็ใช้พวกโนเกียราคาหลักพันนะครับ ไม่ได้เอาไว้เล่นเกม และมาถึง iPhone 5 นะครับ สมาร์ทโฟนเครื่องแรกที่ได้ ก็ลองมาเล่น Wrestling Revolution เนี่ยแหละ และรู้สึกโอ้โหไม่ชินมือเลยอ่ะ ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งคือผมรำคาญ AI ครับผมชอบเดินสเปะสปะไปเรื่อย คือจะมองว่าตลกดีเรื่องเล็กน้อยไม่เห็นเป็นไร แต่อย่างที่บอกมันส่วนตัวไง ผมเห็นแล้วมันรำคาญอ่ะ ไม่ถูกใจเท่าไหร่ เนี่ยอยู่ดีๆแพ้ผมแล้วก็ไปเดินเล่นไต่ที่กั้นคนดูอะไรแบบนี้ เหมือนเล่นคอมแล้วมันติดไวรัสอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ผมแนะนำให้ลองดาวน์โหลดมาก่อน ถ้าเล่นแล้วติดใจก็ลองซื้อตัวเต็มมาครับ ถูกมากเลยนะครับ 150 ต่อปี ตกวันละไม่ถึง 50 สตางค์เลยอะอย่าง 2K20 อะซื้อมาตั้ง 1,890 อะไปซื้อเกมนี้เล่นได้ตั้ง 12 ปีเลยเนี่ยแต่มันเทียบกันไม่ได้ครับ แม้แต่ผู้สร้าง MDickie นามว่า Matt Dickie ยังบอกเลยว่าเกมเขาไม่ได้สร้างมาต่อกรกับเกมมวยปล้ำค่ายไหน แต่เป็นเกมทางเลือก เพราะเกมเขาเป็นเกมทุนต่ำครับ ที่ผมให้ 7.8 ก็เทียบกับราคานะครับ 150 แต่สามารถสร้างอาณาจักรมวยปล้ำได้ แถมมีโหมดเรื่องราวที่น่าสนใจ แต่ก็ยังว่าแหละครับ AI เหมือนมีปัญหาอยู่แล้วมันเฉพาะกลุ่มเกินไป และเล่นไปนานๆ อาจจะเบื่อไวและอาจจะเลิกเล่นได้เลยก็มี แต่ถ้าใครชอบเล่นเกมสร้างของอย่างพวก Minecraft อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเกมนี้น่าจะถูกใจทีเดียวแหละ และผู้สร้างนะครับได้ยินมาว่าเรื่องราวของเขาอ่ะ เขาสร้างเกมอยู่คนเดียวเลยนะ แต่เกมนี้ไม่แน่ใจว่าสร้างคนเดียวหรือเปล่า แต่หลักๆคือเขาต้องคุมทั้งหมดครับ ทั้งระบบการเล่นบทพูดดีไซน์ตัวละคร ซึ่งตัวเขาก็เป็นแฟนมวยปล้ำอยู่แล้วทำให้การดีไซน์บทพูดดูเข้าถึงแฟนมวยปล้ำได้ดี และยิ่งรู้ว่าเขาสร้างเกมจากการที่เขาอ่ะอยากเป็นนักพัฒนา เพราะว่าเขารู้สึกว่าช่วงที่เขาเริ่มสร้างเกมใหม่ๆอ่ะช่วงนั้นไม่มีเกมสนุกสนุกเล่นเลยครับเลยต้องลองสร้างเกมมาเล่นเอง จากโปรแกรมสร้างเกมสำเร็จรูปนะครับและเอาความชอบด้านมวยปล้ำมาผสมลงไป และไปโหลดกันฟรีๆแจกกันไปเลย จนโด่งดังในที่สุด แรกๆก็ต้องอย่างนี้แหละครับอย่าเพิ่งสนกำไร ลองทำตามความชอบของเราดูก่อน แค่ไม่ให้ที่บ้านเดือดร้อนพอ อย่างผมเองก็ไม่ได้มีทุนหรือผู้สนับสนุนอะไรนะครับ แต่ก็ยังอยากทำอ่ะเพราะว่าความที่เป็นแฟนและชื่นชอบมวยปล้ำและถ้าท่านผู้ชมอยากสนับสนุนก็เพียงแค่กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแฟนมวยปล้ำแค่นี้เอง ก็ถือเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ